High Resident
ไฮ
ดูใน
มันชื่อ Resident เหรอ
search หาไม่เจอค่ะ
High Resident
High เออก็หาอยู่
โอ้ยพ่อเก่งจังเลยพ่อ
ไม่ใช่ ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อขับรถมาเมื่อกี้
ในไอเนี่ยของคลิปเมื่อคืนน่ะดูมันสูงมันใหญ่นะ
ไม่ใช่พ่อมันมัน
พอไม่จริง
มันมุมกล้องพ่อ
หลอกไง
ไม่จริงพ่อจำตัวนั้นได้
ไม่ใช่พอขับรถพี่แตนสวัสดีค่ะ
ตัวเยสอ่ะ
ขึ้นไปชั้นไหนคะ อ้าวแล้วเอ็มไม่ไปมาเหรอ อ๋อโอเค จ้าจ้าจ้า เต็มที่
ถ่ายได้ป่ะ
ขับมาใช่ไหมพ่อแบบคือพอเลยสุภาลัยแล้ว เฮ้ยไงเห็นตัว H แล้วเห็นตัว H แล้ว
H
หนูหนูจำได้แค่ว่า Resident หนูไม่รู้ว่าคำข้างหน้ามันคืออะไร
อ้าวพี่อุตส่าห์บอก
พ่อเนี่ยว่าพ่อวางก่อนไหม
นะ
หนักนะน่ะพ่อเขาไม่ได้ห้ามซะหน่อย
เออพ่อวางก่อนพ่อวางก่อน
มันจะไม่เหมือนว่าพ่อไม่ได้ทำอะไร
พ่อทำมันทำแมงมาก
โอ้พ่อเดี๋ยวพ่อก็ได้ขับรถ
อ่ะถ่ายหน่อยว่าพ่อทำ
พ่อทำอะไร
พ่อได้ขับรถมาแล้ว
พ่อถือของให้เน
ไม่ถ้าไม่ได้ถือของอ่ะเหมือนกับพ่อว่างเกินไป
เมื่อวานแซวเมื่อวานแซวพ่อว่าอะไร
ก็เอาของหนักวางไว้ถือแต่ถุงกระดาษก็ได้อะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเริ่มเลย
แกแซวพ่อว่าอะไรวะ
เมื่อวาน